สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บายบายสไตล์บ้านๆนะคะ วันนี้ออกมาพื้นที่นะคะเพื่อนๆ พามาชมบรรยากาศนะคะ มารับบรรยากาศ อีกแล้วนะคะ บายบายจะอยู่ในกลุ่มของ อ่าบ้านๆนะคะ สไตล์บ้านๆนะคะ อยู่กับชนบทนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่รับชม วันนี้ฝนจะตกนะคะบายบายก็รีบๆมานะคะ ตามคลองนะคะ อันนี้ก็คืออีกคลองหนึ่งนะคะ ที่บายบายพามาชมนะคะ เนี่ยบายบายก็พามาชมนะคะฝนเนาะ บายบายก็จะมาอัปเดตคลองแต่ละคลองนะคะ ที่วายขับขี่รถเดินทางผ่านมานะคะ ก็ได้จอด คลองนี้เคยพามาแล้วนะคะ เป็นคลองอีกหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ที่มีบัวกำลังจะ อ่า แต่ก็สวยนะคะ สวยสวยสวยมากเลยใบบัวนะคะ เดี๋ยววายจะพาไปชมทางโน้นนะคะ จะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ ชมธรรมชาติ ชมบรรยากาศนะคะ ก่อนที่ฝนจะตกนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะคะ วายพาชมนะคะ ท้องฟ้านะคะ วายจอดรถไว้ในหมู่บ้านนะคะ ฝากเขาไว้แล้วก็เดินมานะคะ เพราะว่ารถวายโดนระยะทางก็ไปไกลไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ วายก็จะใช้เวลาให้มากที่สุดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ วายจะพาเดินไปชมนะคะ อันนี้ก็คือตัดแต่งต้นไม้ริมคลองนะคะ เพื่อที่จะว่า จะให้สะอาดหูสะอาดตานะคะ ไม่รกมากนะคะ ส่วนไม้ที่วางตรงตรงนี้นะคะ ก็คงจะต้องเอาไป ทำ ทำถ่านเนาะ ลักษณะการตัดแล้วก็จะเป็นการทำถ่านนะคะ คลองนะคะ คลองที่วายเดินมานะคะ ก็จะ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะไปตามริมคลองนะคะ คนริมคลองเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ ก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ โดนฝนบ่อยๆนะคะ เพื่อนๆ นี่ ก็มาเจอธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ ทำ ทำ ทำบ้านใหม่นะคะ ก็ดินยังใหม่สดอยู่นะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่าปลวกเนี่ย ถ้าสีขาวเนี่ยคือจะเนิ่นนานนะคะ แต่ถ้าว่าถ้าสีแบบนี้แล้วแสดงว่าเพิ่ง เพิ่งก่อร่างสร้างรัง สร้างบ้านเสร็จใหม่ๆนะคะ แต่เป็นสีของดินที่เปียกๆอยู่นะคะ นี่คือ เพิ่งทำใหม่นะคะ ทางเข้าอยู่ตรงไหนไปไปก็คงจะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะมีเสียงดังด้วยนะคะ อยู่ตรงไหนนู้นไง อยู่ตรงนู้นนะคะเพื่อนๆ ไปไปเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ยอมต้องเข้าให้ได้ นี่ไง ตรงนี้ใช่ไหมอ้าวไม่ใช่ เอ เข้าตรงไหน รูบนหรือเปล่า อืม ตรงไหนอ่ะ เอาเอาไป ลมนิ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ลมนิ่งแล้ว ลมนิ่งสนิทแล้ว จะมาเป็นช่วงๆนะคะ มองขึ้นไปข้างบนนะคะ มองขึ้นไปข้างบน เราจะเห็นธรรมชาตินะคะ สดชื่นตานะคะเพื่อนๆ นำบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้เสพนะคะ เสียงบอมบอม ก็ยังมีคงจะเป็นปลาเนาะ แต่ปลากำลังจะวางไข่นะคะเพื่อนๆ ว่าปลากำลังวางไข่นะคะ วันนี้พามาชมคลองบัวใบใหญ่นะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ บายบายสไตล์บ้านพามาชมธรรมชาติอีกมุมหนึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอเน้นย้ำว่าใบวายพามาชมใบบัวใหญ่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ